บรรยากาศตอนเช้าแถวชนบทของจังหวัดสุรินทร์เราครับ วันนี้เป็นเช้าของวันที่ 9 กรกฎาคม 2567 ครับ
จตุธรรมวัฏันติอายุโนสุขัง
บ้านก็จะเกี่ยวหญ้ารอบๆบ้านตรงนี้เนาะเพื่อน นี่หญ้าริมสวนริมรั้วตรงนี้แหละ วัวไม่ค่อยเยอะก็เกี่ยวแค่ใกล้ๆเนาะ ตอนเช้า เอาไปให้กินตอนกลางวันเดี๋ยวตอนเย็นก็ไปเกี่ยว ที่คอกเนาะใกล้ๆใกล้ๆคอกเนาะสวนใกล้คอกอยู่ที่ทุ่งนาเนาะ นี่ กินแต่เช้าเลยเนาะตอนนี้วัวได้กินหญ้าแต่เช้า เป็นกองใหญ่เลยแต่ละตัวเนาะ หญ้าเยอะมาก นี่คอกอยู่ริมทุ่งนาเนาะเพื่อน ให้วัวกินหญ้าเสร็จก็รีบมาหาตัดหญ้าเพื่อน อันนี้ตัดหญ้าในทุ่งนาเนาะให้วัวกินนะเพื่อน ตัดข้าวเนาะตัดต้นข้าวให้ข้าวงอกมาใหม่เพราะว่าตรงนี้ก็ ตอนที่ฝนไม่ตกข้าวก็จะแห้งเนาะใบข้าวจะแห้งนิดนึงก็เลยตัดออกให้งอกมาใหม่เนาะเพื่อน ตัดเอาไปให้วัวกินเนาะก่อน อันนี้ที่ตัดวันก่อนเพื่อนนี่ งอกมาแล้วนี่เริ่มออกมาใหม่ใบสวยมากเลย ที่ตัดรอบก่อน ชาวบ้านก็จะมาตัดข้าวแปลงนี้ออกเนาะให้วัวกินเพื่อนเดี๋ยวเขาข้าวก็จะงอกมาใหม่แล้วจะสวยเนาะ เมื่อกี้ก็เทหญ้าให้วัวกินก็เลยรีบออกมาตัดอีก อันนี้ตัดเสร็จก็เก็บไว้ให้กินตอนกลางวันเนาะ กินตอนกลางวัน แล้วก็ให้กินตอนพรุ่งนี้ด้วยตอนเช้า ตัดเผื่อวันหลังนิดหนึ่ง เป็นบรรยากาศแถวชนบทของจังหวัดสุรินทร์เราเนาะเพื่อน เป็นหมู่บ้านในชนบท ชาวบ้านก็ทำนา เลี้ยงวัวเนาะ ตอนเช้าก็ตื่นมาหุงข้าวใส่บาตรเสร็จก็ มา เทหญ้าให้วัวให้ควายกินก่อนแล้วถึงจะออกมาหาตัดหญ้าอีกเนาะไว้ให้กินวันหลัง เป็นบรรยากาศตอนช่วงเช้าวันนี้ เป็นเช้าของวันที่ 9 เช้าของวันที่ 9 กรกฎาคม 2017 เนาะ เป็นบรรยากาศ ในหมู่บ้านแล้วก็ทุ่งนาเนาะ วิวทุ่งนาสวยมากเลยเพื่อนวิวในหมู่บ้านก็สวย อยู่แถวชนบท ของจังหวัดสุรินทร์อยู่ห่างจากตัวเมืองมากเลยตรงนี้ ประมาณ19กิโลเนาะ19กิโลเมตรออกจากตัวเมืองมาทางทิศเหนือ แถวจังหวัดสุรินทร์เราไม่ว่าจะอยู่ฝั่งไหนของตัวเมืองเพื่อนก็จะเป็นทุ่งนาเป็นชนบทเป็นหมู่บ้านแบบนี้เนาะ หมู่บ้านก็ยังเป็นบ้านไม้ยังเลี้ยงวัวยังทำนาอยู่แบบนี้แหละ เพราะว่าส่วนใหญ่ชาวบ้านก็จะเป็นเกษตรกรเนาะ ปลูกข้าวนาปี มองจากทุ่งนาไปก็จะเห็นหลังคาหมู่บ้านเห็นคอกวัวเห็นยุ้งข้าวเนาะ รั้วบ้านก็จะเป็นไม้เนาะไม้ไผ่แบบนี้แหละ แต่ทุ่งนาเขาจะกั้นวัวไว้แบบนี้ด้วยไม่ให้ออกไปหากินข้าวคนอื่น เป็นรั้วกั้นช่วงหน้าแล้ง ไม่ใช่หน้าแล้งเนาะเกี่ยวข้าวเสร็จบางทีก็ยังเกี่ยวไม่เสร็จ กั้นไว้เฉยๆ <laughs> นี่ ตัดเสร็จก็ ชาวบ้านตัดหญ้าตัดข้าวเสร็จก็ จะเอามาใส่รถนั่นเพื่อนนี่ เอามาใส่รถนี่กำลังจะขนขึ้นมาใส่รถเนาะนี่ขนมาบางส่วนแล้วเพื่อนนี่มาใส่ในรถนี่ เป็นรถไถเดินตามแบบนี้เนาะแล้วมีกระบะหลังแบบนี้รถไถเดินตาม ใส่ต้นข้าวใส่ ใบหญ้า เต็มรถตอนนี้นี่ ขับรถไถมาริมสระใหญ่ตรงนี้ทุ่งนาก็จะอยู่ริมสระใหญ่ จะมีทางเข้ามาเล็กๆเนาะชาวบ้านก็ขับรถไถเข้ามา มาขน เอาหญ้า เอาต้นข้าวที่ตัดแล้วก็เอาไปไว้ให้วัวกินเนาะนี่ แบบนี้เพื่อน ทางดินธรรมดาเนาะช่วงฝนตกดินเหนียว <laughs> เลอะไปหมดเลย ล้อรถนี่ โอ้ ได้เต็มรถแล้วนี่ยังไม่เสร็จเนาะ เกือบเต็มรถแล้ว น่าจะขนสองรอบเพื่อนคนรอบเดียวไม่หมด เอาไว้กินวันนี้แล้วก็วันหลังด้วยให้วัวกินเนาะวัวเยอะ อันนี้มาตัดต้นข้าวก่อน บางวันก็ไปตัดหญ้าตามคันนาแต่วันนี้มาตัดต้นข้าวเพราะว่าต้นข้าวจะแห้ง ตรงที่นานแล้วเนาะที่โดนที่ฝนไม่ตกนานแล้วก็เลยแห้ง อันที่หว่านที่หลังก็ ยังเขียวอยู่ไม่เป็นไรเนาะไม่ต้องตัดตัดแค่แปลงเดียววันนี้ นี่เราถามเจ้าของ วัวแล้วเนาะว่าจะตัดแค่แปลงเดียว ตัดเอาไปให้วัวก่อนเพราะว่าจะแห้งแปลงนี้ตัดเสร็จก็งอกขึ้นมาใหม่เขียวมากเลยเพื่อน ตอนนี้ก็ทุ่งนาใกล้กับสระใหญ่มีน้ำแล้วตอนนี้ ก็เลยตัดไอ้ใบที่แห้งออกให้งอกมาใหม่สวยเนาะ เป็นบรรยากาศตอนเช้าๆวันนี้ นำมาฝากเพื่อนๆ FC ตอนเช้าๆ บรรยากาศการทำมาหากินในชนบทของจังหวัดสุรินทร์เราช่วงเช้าๆของวันที่ 9 กรกฎาคมเนาะวันนี้ เราตื่นมาแต่เช้าเลยเพื่อมาเก็บบรรยากาศแต่เช้าเพราะว่าชาวบ้านที่นี่จะตื่นเร็วมากเนาะตื่นมาหุงข้าวทำกับข้าวอะไรเสร็จก็มาหาตัดหญ้า ไว้ให้วัวกินแบบนี้ทุกวันเนาะ รอบๆขอบสระนี่ก็เป็นหญ้าเหมือนกันเนาะปลูกหญ้านี่ เต็มไปหมดเลย เป็นหญ้าทั้งนั้นเลยเนาะ ที่นี่ก็จะเป็นแต่ชาวนา <laughs> ชาวนาแล้วก็เลี้ยงวัวเป็นอาชีพเสริมนี่ มองไปทางหมู่บ้าน เอ๊ะมองเห็นหรือเปล่าเนาะ มองไปเห็นวัวกำลังกินหญ้าอยู่เนาะใกล้หมู่บ้าน คอกวัวอยู่ตรงนั้น วิถีชีวิตของชาวบ้านแต่ละวันก็ ช่วงหน้าฝนก็จะแบบนี้แหละเนาะ ตื่นมาตัดหญ้าให้วัวกินตอนเช้า แล้วก็ให้กินวันหลังด้วย แปลงนี้สวยแล้วเพื่อนไม่ต้องตัดเนาะ แปลงนี้ข้าวสวยแล้วไม่ต้องตัด สวยมากเลยแปลงนี้ วันนี้ก็ให้เพื่อนๆชมวิวแถวๆหมู่บ้านเนาะ เดี๋ยวเราขอตัวกลับบ้านก่อนเด้อเพื่อนๆเรายังไม่ได้ทานข้าวเช้าเลยวันนี้ ขอบคุณสำหรับการรับชมเนาะ